กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กับผมนายกล้าณรงค์ จันทิก ประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้เสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2565 มายังวุฒิสภา และต่อมาท่านประธานวุฒิสภาได้มีดำริ มอบหมายให้คณะกรรมาธิการพิจารณาให้ความเห็นและข้อสังเกต ต่อรายงานผลการปฏิบัติงานดังกล่าว พร้อมทั้งแถลงความเห็นและข้อสังเกตตั้งประเด็นซักถามในที่ประชุมวุฒิสภา บัดนี้คณะกรรมาธิการได้ดำเนินการพิจารณาศึกษารายงานดังกล่าวเสร็จแล้ว ก็ขอรายงานผลต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ <coughs> รายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2565 ได้จัดทำขึ้นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพ.ศ. 2560 มาตรา 45 ซึ่งบัญญัติไว้ว่าภายใน 180 วัน นับแต่วันสิ้นปีงบประมาณ ให้คณะกรรมการจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและรัฐสภา ตัวอย่างน้อยให้คณะกรรมการสรุปปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะในการดำเนินการด้วย และเผยแพร่ให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไป ทั้งนี้สาระสำคัญของการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ จะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือภาพรวมรายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ และ ข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ ซึ่งรายละเอียดนั้นท่านกิติวสีนนท์รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่ง จะเป็นผู้แถลงชี้แจงรายงานต่อไป แต่ท่านประธานครับ กับผมมีประเด็น ที่จะฝาก ท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไว้เป็นข้อสังเกต ก็ผมขอเรียนว่ารัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบัน พ.ศ. 2560 นี้ จะต้องถูกแก้ไข หรือยกร่างขึ้นใหม่อย่างแน่นอน ที่กระผมพูดอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะว่านโยบายของรัฐบาลก็ดี นโยบายของทุกพรรคการเมืองก็ดี ต้องการที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าเราถามว่าผลประโยชน์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะมีประโยชน์กับใครบ้าง ก็ต้องตอบว่าการแก้ไขหรือยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้นเป็นประโยชน์กับนักการเมืองไม่ใช่ประโยชน์กับประชาชน ถ้าให้ถามประชาชน เป็นประชามติ ว่าระหว่างการแก้ไขยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก ต้องมีการทำประชามติอย่างน้อย2 หรือ 3 ครั้ง ต้องเลือกสสร ต้องให้สสรมาทำงาน ใช้เงินประมาณ 10,000-20,000 ล้าน กับการเอาเงินจำนวน 10,000-20,000 ล้านนั้น ไปช่วยปัญหาปากท้องของประชาชน ประชาชนจะเลือกอย่างไร ผมคิดว่าผมไม่ต้องถามคำตอบแล้วครับ เพราะคำตอบนี้คงอยู่ในหัวใจของพวกท่านทุกคนอยู่แล้ว แต่เมื่อ เขาต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกแก้ไขแน่นอน จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง สิ่งที่คณะกรรมาธิการชุดนี้กังวลมากที่สุด คือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะต้องกระทบ หรือไม่กระทบอย่างไร มันมีรูปธรรมขึ้นมาแล้วครับท่านประธานครับ เพราะได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเรื่ององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ ที่เสนอโดยประชาชน เสนอต่อรัฐสภาแห่งนี้ การแก้ไขฉบับนั้นเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอิสระขององค์กร โดยแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการสรรหา แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการคุณสมบัติ แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการกำกับ ประเมินผลการทำงาน ขององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ โดยสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนั้น จะยืนยงคงอยู่ได้ก็ด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชน กระผมขอหยิบยกรัฐธรรมนูญมาตรา 3 ซึ่งเป็นมาตราที่เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ท่านประธานนะ รัฐธรรมนูญทุกฉบับ ตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่งรัฐธรรมนูญปี 2540 นั้นในมาตรา 3 จะมีเพียงวรรคเดียว แต่พอมาเป็นรัฐธรรมนูญปี 2550 2560 นั้นมาตรา 3 จะมี2วรรค วรรคแรกจะเขียนไว้เหมือนกันทุกฉบับ คือหนึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ วรรคสองที่เพิ่มขึ้นมานี่แหละครับที่สำคัญ รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติและความผาสุกของประชาชน ประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนถึงมันก็คือคำว่าหลักนิติธรรมมันจะเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการสิทธิ มนุษยชนแห่งชาติอย่างไร ในหลักนิติธรรมนั้นคือหลักพื้นฐานแห่งกฎหมาย เป็นหลักที่บุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายที่เท่าเทียมกันหรือ rule of law หลักนิติธรรมมันเป็นรากฐานของรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย อย่างน้อยต้องมีหลักพื้นฐานที่สำคัญคือ 1. ความสูงสุดของรัฐธรรมนูญและกฎหมายเหนืออำเภอใจของบุคคล ความสูงสุดของรัฐธรรมนูญและกฎหมายเหนืออำเภอใจของบุคคล การเคารพในรัฐธรรมนูญและกฎหมายโดยรัฐและประชาชน 2. การคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค 3. การแบ่งแยกการใช้อำนาจการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนรวมและประโยชน์ส่วนตน ซึ่งในหลักนิติธรรมนั้นก็มีนิติกระบวน ซึ่งมีอยู่หลายประการกระผมขอยก ขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นประเด็นพูดถึง รายงานของคณะกรรมการสิทธิต่อไป นิติกระบวนซึ่งมีหลายประการนั้นเช่น 1 ไม่บังคับใช้กฎหมายย้อนหลังที่เป็นโทษ 2 บุคคลได้รับโทษทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำความผิดทางอาญาและความผิดนั้นเป็นความผิดที่กำหนดไว้ในกฎหมายโทษที่จะต้องเป็นโทษที่กำหนดไว้ในกฎหมายเช่นเดียวกัน ต้องไม่ทำให้บุคคลถูกดำเนินคดีอาญาในความผิดเดียวกันมากกว่า1ครั้ง และที่สำคัญ คือเรื่องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิ ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหมวดที่3สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยซึ่งมีมาตรา 25 ถึงมาตรา 49 แต่ผมก็จะหยิบยกเพียงมาตราเดียวคือมาตรา 27 ขึ้นมา ในมาตรา 27 นั้นบุคคลย่อมเสมอภาคกันในทางกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าจะด้วยเหตุความแตกต่างกันใน ถิ่นกำเนิด เชื้อชาติภาษาเพศอายุฐานะทางเศรษฐกิจ ทำไม่ได้ สิ่งที่เป็นยึดโยงและเป็นการกำกับองค์กรอิสระ คือตามมาตรา 215 ของรัฐธรรมนูญ ว่าองค์กรอิสระนั้นเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นให้มีความเป็นอิสระในการปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ การปฏิบัติหน้าที่การใช้อำนาจขององค์กรอิสระต้องเป็นไปโดย 1 สุจริต 2 เที่ยงธรรม 3 กล้าหาญ และ 4 ปราศจากอคติทั้งปวง ในการใช้ดุลพินิจ นี่คือหลักที่สำคัญครับ สรุปแล้วทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ฉะนั้นบทบาทของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต้องยืนหยัดในการที่รักษาสิทธิ์ของคนทุกคนอย่างครบถ้วนและเท่าเทียมกัน แน่นอนครับการละเมิดสิทธิ์ ย่อมมีบุคคลสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งละเมิด ฝ่ายหนึ่งถูกละเมิด แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อฝ่ายถูกละเมิด ได้ตอบโต้กลับฝ่ายถูกละเมิดก็เป็นฝ่ายละเมิดและฝ่ายละเมิดนั้นก็เป็นฝ่ายถูกละเมิด ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็ได้ครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาในบ้านเมืองไทย อย่างกรณีของการชุมนุม มีการปะทะกันระหว่างประชาชนม็อบ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อม็อบ ได้มีการบุกทำลายเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตอบโต้ ฉะนั้น การกระทำดังกล่าวนั้นมันเป็นการทั้งละเมิดสิทธิ์และถูกละเมิดสิทธิ์ในคราวเดียวกันสิ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์จะต้องยืนหยัด ดำรงคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมในการที่จะปกป้องรักษาสิทธิ์ของทุกฝ่าย ให้ได้รับความเป็นธรรมที่เท่าเทียมกัน ก็อยากจะฝากคณะกรรมการสิทธิ์ว่าประเด็นอย่างนี้นั้นคณะกรรมการสิทธิ์ได้ดำเนินการ ตรงตามเจตนารมณ์และเท่าเทียมกันหรือไม่ทั้งสองฝ่าย คณะกรรมการกิจการ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญของวุฒิสภานั้น เราทำหน้าที่เต็มที่ในการสนับสนุนการทำงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญ ต่อเมื่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นั้น ก็คือความเชื่อมั่น และความศรัทธาของประชาชน ที่จะมีต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญ แน่นอนครับท่านประธาน คนที่เข้ามาทำงานในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนั้น มาทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ต้องได้รับผลกระทบ ต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ท่านถูกดำเนินคดีท่านถูกร้องเรียนท่านถูกด้อยค่าท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์สารพัดอย่าง แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องอดทนท่านต้องยืนหยัดเพราะอะไร เพราะท่านเองสมัครใจด้วยตัวเองเข้ามาทำหน้าที่นี้ไม่มีใครบังคับท่าน ฉะนั้นเมื่อท่านสมัครใจเข้ามาเองทำหน้าที่นี้ท่านต้องปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 215 ของรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด นั่นคือความสุจริต ความเที่ยงธรรมความกล้าหาญ และปราศจากอคติในการใช้ดุลพินิจ สิ่งนี้จะเป็นเกราะป้องกันตัวท่าน และสิ่งนี้จะเป็นเกราะที่จะทำให้องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนั้น สามารถที่จะดำรงคงอยู่ในรัฐธรรมนูญได้ต่อไป ด้วยอำนาจและหน้าที่ ที่เต็มที่และสมบูรณ์ ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่อยากจะกราบเรียนฝากท่านประธานไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อประกอบรายงานของท่านด้วย ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการต่อสู้ ในเรื่องความกล้าหาญที่ต้องดำเนินการต่อไป ท่านประธานครับ ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตให้ท่านกิติวสีนนท์ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่งและเป็นประธานอนุกรรมาธิการ คณะที่หนึ่งนั้นได้เป็นผู้แถลงการศึกษาของคณะกรรมาธิการต่อไปครับขอบคุณครับผม